ทุกปีนะครับแต่ว่าบางทีเนี่ย คนที่ยังไม่มีบ้านอยู่เนี่ยหลังเกษียณเนี่ยเขาก็จะพยายามจะยื้อนะครับยื้อหรือว่าบางทีก็อ้างว่ามีลูกต่างๆเราก็พยายามจะใช้ระเบียบมาจับแล้วก็ บางครั้งก็ถึงขั้นถึงต้องอาจจะต้องมีการเล่นทางวินัยหรือว่าเล่นทาง ฟ้องอะไรต่างๆนะครับซึ่งเราก็ไม่อยากจะทำแต่ว่าบางทีเนี่ย เอ่อก็ก็มีอยู่นะครับแต่พยายามเราจะเข้มงวดเรื่องนี้นะครับแล้วก็เรื่องแฟลตเนี่ยตอนนี้ก็จะพัฒนาแต่ละปีเนี่ย นโยบายที่ผมวางไว้แล้วก็จะให้ คนต่อไปวางไว้คือว่าตอนนี้เราวางถึงปี ถ้าเป็นไปตามแผนเนี่ยอีกสิบปีข้างหน้าเนี่ยเชื่อว่าที่พักอาศัยของตำรวจเนี่ยจะมีถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งณตอนนั้นก็ถือว่าเพียงพอตอนนี้ก็ถือว่ายังไม่เพียงพอเราก็จะเน้นจุดที่มีความจำเป็นเช่นเมืองใหญ่หรือ กรุงเทพหรือปริมณฑลหรือว่าเมืองใหญ่ต่างๆนะครับส่วนใหญ่ ตำรวจที่อยู่ตามต่างจังหวัดไกลๆเนี่ยส่วนใหญ่ระดับชั้นประทวนเนี่ยมักจะไปตั้งรกรากแล้วอาจจะมีบ้านของตัวเองนะครับแต่ว่า แต่มีแต่นายตำรวจเท่านั้นที่เป็นระดับ ผู้กำกับหรืออะไรเนี่ยคือท่านไม่ได้มีตั้งใจไปรกรากตรงนั้นแต่ว่าท่านไปเป็นผู้กำกับที่นั่นเนี่ยอันนี้เราก็จะดูตามความต้องการจริงๆนะครับว่า อย่างเช่น เชียงใหม่เนี่ยเราอาจจะไม่ต้องมีบ้านให้กับ ผู้บังคับบัญชามากอาจจะต้องมีให้กับ ชั้นประทวนมากขึ้นนะครับแต่ว่าอย่างจังหวัดเล็กๆเนี่ยอำนาจเจริญหรือต่างๆเนี่ยเราอาจจะเน้นของผู้บังคับบัญชาเพราะว่า ตำรวจชั้นประทวนที่ไปอยู่ส่วนใหญ่เขาอยากกลับบ้านเขาก็จะมีบ้านของเขานะครับเราต้องดูตามความต้องการจริงๆนะครับ
ครับในต่างประเทศเนี่ยตำรวจ จะอยู่ในพื้นที่หรือในจังหวัดหรือในรัฐนั้นๆอะไรเงี้ยเป็นไปได้ไหมว่าในอนาคตประเทศไทยตำรวจจะสามารถแบบบริหารจัดการในจังหวัดของตัวเองมันอยู่ได้เพื่อลดปัญหาพวกนี้ก็ได้ครับ
ก็เป็นไปได้นะครับตอนนี้ปัญหาตอนนี้ยังแก้ไม่ตกคือ เอ่อเมื่อมีการเปิดสอบตำรวจที่ไหนเนี่ย เอ่อตำรวจที่เราเห็นปัญหาจริงคือ เอ่อคนกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยจะมีคนสมัครค่อนข้างน้อยกว่า ต่างจังหวัดฉะนั้น คนต่างจังหวัดโดยเฉพาะทางอีสานเหนือก็จะเห็นโอกาสก็จะมาสมัครที่กรุงเทพ พออยู่นานๆเข้าก็จะบอกขอกลับบ้านนะฮะคือสรุปแล้วคนกรุงเทพเนี่ยมี ความต้องการเป็นตำรวจน้อยกว่าคนต่างจังหวัดนะคนต่างจังหวัดก็จะมาเปิดสอบที่ไหนเขาก็จะมาสอบนะเขาเห็นว่า เปอร์เซ็นต์การสอบ ของจะมีตัวเลขที่ค่อนข้างมีโอกาสได้มากกว่านะครับแต่ว่าตำรวจนครบาลเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือตำรวจต่างจังหวัดนะครับเราอาจจะมี อาจจะคิดในอนาคตอาจจะคิด เพิ่มเติมให้โควต้าสำหรับคนในพื้นที่มากขึ้นนะครับอันนี้จะเพื่อแก้ปัญหาเรื่องที่พักเลยด้วยนะครับ
ก็มีการพูดถึงแล้วว่าอาจจะมีการนำมวลชนมากดดันนะคะเรื่องของการโหวตเรื่อง
<laughs> ก็ก็เรามีแผนว่าจริงๆสถานที่สำคัญต่างๆแล้วเรามีแผนรองรับอยู่แล้วนะครับว่า ในภาวะ อย่างไรนะครับระดับไหนถึงจะมีการสมมติว่าตอนนี้รัฐสภาเนี่ยก็จะมีการมายื่นหนังสือมาชุมนุมกันอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับถ้าเป็นลักษณะที่เราพิจารณาแล้ว มีภัยคุกคามน้อยเราก็อาจจะปรับแผนระดับ C นะครับถ้าเกิดว่าภัยคุกคามมากขึ้นนะครับการข่าวเราก็ปรับแผนระดับ B นะครับถ้าเกิดว่าสถานการณ์ดูแล้วน่าเป็นห่วงอาจจะมีม็อบมาจำนวนมากนะครับแล้วหรืออาจจะมีหลายฝ่ายเนี่ยเหล่านี้อาจจะมีต้องปรับแผนให้มันมากขึ้นอาจจะต้องระดม กำลังนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็กองร้อยควบคุมชนพร้อมอุปกรณ์มามากขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นแผน แต่ระดับไม่เหมือนกันนะครับ
บอกว่าภัยคุกคามไม่เป็นหรือ ว่าเรื่องมาตรการเรื่อง
ก็ดูจากดูสถานการณ์นะครับเราก็จะเห็นจากการข่าวต่างๆแต่ละวันนะครับช่วงนี้สมมติว่าช่วงนี้ยังไม่มีสมมติเปิดสภาเนี่ยวันที่สามเนี่ย ก็เชื่อว่าก็อาจจะต้อง ในการที่จะเกิดอะไรชุมนุมอะไรอาจจะไม่ค่อยมีนะครับแต่ว่าวัน เลือกเลือกประธานสภาอาจจะมีระดับหนึ่งนะครับเลือกนายกอาจจะมี ความเข้มข้นมากขึ้นอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นแต่ละแผนก็ต้องใช้เลือกใช้ไม่เหมือนกันนะครับ
จากข้อมูลการข่าวมีอะไรน่าเป็นห่วงไหมครับทั้งในการ ประชุมทั้งสามรอบนี้เลยครับ
ตอนนี้เราก็ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็ประเมิน ในระยะใกล้ๆอีกทีหนึ่งครับเราก็จะปรับแผนไปเรื่อยๆนะครับก็เตรียมความพร้อมไว้แล้วนะครับ ครับขอบคุณครับ
โอเคครับ ขอบคุณนะครับ เอาน้องทหารนะ